เป็นมุ้งติดรถยนต์ครับ มีทั้งบานคู่หน้าและบานคู่หลัง เวลาเรานอนในรถ เราจะสตาร์ทรถให้เปลืองน้ำมันอยู่ทำไมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปิดกระจกให้ยุงเข้าไปกัดเราอยู่ทำไมครับ เพียงแค่เรามีมุ้งติดรถยนต์ครับ สวมใส่ง่ายๆ แบบสะดวกสบาย เพียงไม่กี่วินาทีก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้เองครับ การนอนในรถก็ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องไปสตาร์ทรถให้เปลืองน้ำมันที่เราเดินทางออกต่างจังหวัดครับ หรือแม้กระทั่งเราไปแคมปิ้ง นอนในอุทยานแห่งชาติครับ ใช้วิธีการนอนในรถสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นพวกรถคอกรถตู้ครับที่วิ่งเหนือล่องใต้อยู่เป็นประจำครับนี่ ใช้ดีบอกต่อเลยครับผม กรณีที่เรากลัวขโมยนะครับ เวลาที่เราไปนอนในปั๊มก็ให้ดูสถานที่ที่ปลอดภัยครับ เราอาจจะลดกระจกลงมาเพียงแค่นี้ครับ ลดขนาดนี้ก็ได้ครับผม ติดทั้งสี่บานจะทำให้รถเราโล่งโปร่งสบาย ก็เป็นการประหยัดกรณีที่เราไปแคมปิ้งสายแคมปิ้งสายนอนในรถครับผม นี่แหละครับ หลังจากที่เราติดไปเรียบร้อยก็ จะยืดหยุ่นสูงครับ บางคนก็ถามว่า ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อหรือไม่ ติดได้ครับ เนื่องจากว่ามีความยืดหยุ่นสูง ได้แม้กระทั่งรถเก๋งกระบะ รถตู้รถ SUV รถ PPV ครับ นี่ครับ แนบแน่นไปกับประตูรถ มีแบบบานคู่หน้าบานคู่หลังครับ ใช้ดีบอกต่อแล้วครับผมมุ้งติดรถยนต์